ครับวันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ วันนี้เราไปไหนครับ
ไปวัดค่ะวันนี้สายบุญ
สายบุญนะครับผม
สายบุญ
สายบุญสายบุญ นี่ครับ สายบุญสายบุญ ไปที่ไหนครับ
วัดสมาน
วัดสมานครับ คราวที่แล้วไป สมหวังสมหวัง
สมหวังสมหวัง
สมหวัง <laughs> ต้องกลับครับต้องกลับมาอีกครั้งครับวัดสมาน ไปครับเราไปเลยดีกว่า อ้าวเราไม่รู้อะ ชมวิวร้านอะไรอะ ร้าน ตัดผม นี่ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ได้มั้ง ลองกินตรงนี้แถวนี้ป่ะ ครับก่อนที่เราจะไปวัด สมานแล้วก็มานั่ง กินข้าวก่อนโหร้าน คือตรงนี้ก็ ตรงนี้เป็นอะไรโรงหนังเก่าโรงหนังเก่ากล้วยทอดกล้วยทอดกันต่อหลังจากกินข้าวกันเสร็จ
แล้วกิน
กล้วยทอดหน้าโรงหนังเก่าครับ
ข้าวเสร็จออกมา กล้วยทอดต่อ
กล้วยทอดต่อละ
โอ้
โอ้โห
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ชมบุรีเปล่าครับก็จะไปวัดสมานครับ อ้าวโหเอาให้หมดด้วย อะไรนะ
เอาให้หมดด้วย
เอาให้หมดด้วย
ได้ยกมือต้องยกแม่ค้าด้วยนะ
<laughs>
ใครจะเลี้ยงว่าแม่ค้า ไม่แม่ค้ากินไม่เก่งนะ
ครับ
มาจากกรุงเทพใช่ไหม
ครับผมครับชลบุรีครับ
จ้า
ครับ ครับก็ หลังจากที่เราไม่ได้ทำช่องตายายมาตายายไปเรื่อยเปื่อยมาสักพัก กับตอนนี้เราก็กลับมา อีกสักครั้งหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดสมานแล้วครับ ครับ <laughs> ก็ครั้งที่แล้วเรามาขอพรนะอันนี้คือว่าผมพูดก่อนว่าแล้วแต่ความเชื่อ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ก็เราได้มาขอพรกันแล้วคือว่า ก็ได้ผลสำเร็จก็เราก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมา ไหว้ มาแก้สิ่งที่เราขอเอาไว้ ครับในครั้งนี้เราก็กลับมาแก้ครับกลับมา ที่ว่าเราได้บอกว่าถ้าเราสำเร็จเราก็จะกลับมา ไหว้อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้เราก็ มาแล้วครับ เรามากันอีกครั้งหนึ่งครับผม ทำไมเขารีบจัง
ขอนานด้วยอ่ะ
เฮ้ย ครับตายายไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เราหลังจากที่สักการะ พระพิฆเนศเสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะไปไหนกันต่อครับ
ไปไหนตลาดน้ำค่ะ
ตลาดน้ำบางค้า
บางค้านะครับ เดี๋ยวเราไป
หาของกินค่ะ
<laughs> ได้เวลากินแล้วครับ ไปหาของกินกันต่อ
ทำบุญมียังของกินยังไม่พอ
<laughs> ดูสิเต็มรถเลย <laughs> ครับก็เดี๋ยวไปหาของกินกันต่อที่บางค้าครับ ตลาดน้ำบางค้าไปลุยตายายไปเลยเปื่อยครับผม
ลุยของสดต้องมา
ลุย <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดน้ำบางค้าแล้วนะครับ ตายายไปเรื่อยเปื่อยครับ นี่ครับ อะไร ไปหาของกินกันอีกแล้วครับ ของกินของกิน อะไรนะ เดินตามหาลูกหนี้เหรอ ไปเราไปดูกันว่าตลาดน้ำนี้มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายดูนะ
ชัยยา
ชัยยาอ
คือ
ลองไปต้ม
ตอนนี้เขาไปทำอะไรอ่ะ อ๋อเอาไปปลูก
ไปปลูก
ไป
อันนี้ก็ไปปลูกอันเนี้ยอร่อย
ปลูก กินได้เหรอ
กินได้ผักชายาเอา
อืม ผักชายา
ต้มแล้วกินกับน้ำพริกอ่ะ
อืม
อร่อยยอดชายา
ไม่เคยกินเลย
บ้านแม่ก็ปลูก
อ๋อ
มากลับไปเวลากลับไปบ้านเนี่ยแม่ต้มให้กินประจำ
อ๋อครับ
แต่จะกินดิบไม่ได้นะ ต้องต้ม
มียาง
มียาง
อืม ครับ
มันจะคล้ายๆแบบ พอต้มแล้วมันจะมันๆกินแล้วมันจะมันๆเหมือนใบตำลึงอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ผักชายาผักชายา หอยทอดหอยทอดผัดไทยครับผม โอ้ยของกินเยอะมากเลย <laughs> ของกินเยอะมากเลยครับ ครับตลาดน้ำบางค้า อะไร ก็แบงก์ก็สอบดิ เออ อะไรครับ
ไหมฟ้า
อือหือทีเด็ดทีเด็ด <laughs> ทีเด็ด <laughs> ครับนี่ ว้าว ครับก็ ตลาดน้ำบางค้า ของกินเยอะครับของกินเราก็พามาเดินชมเดินดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ เดี๋ยวตายายก็จะพาไปเรื่อยเปื่อยอีก แต่จะไปที่ไหนครับ จะไปกันที่ไหนอีกครับ
ตลาดคลองสวน
ตลาดคลองสวนครับไปเดี๋ยวเราไปตลาดคลองสวนกันต่อครับ
ไปเลย ลุย
หนึ่งวันเราสามารถเที่ยวได้หลายที่นะครับไม่ใช่ว่าได้เที่ยวที่เดียวเราเที่ยวได้หลายที่ ไปลุยกันต่อ
งบไม่ถึงพัน
<laughs> จริง คือไม่ถึงพันเราสามารถเที่ยวได้ครับเที่ยวได้
น้ำหนักขึ้นอีก2 กิโล
<laughs> น้ำหนักขึ้นด้วย <laughs> ก็คือ น้ำมันเต็มถังเดียวลุยโลด <laughs> ลุยกันโลด
บอกเลยคำเดียวตัวจ้าจ้า
<laughs> ตัวจ่ายจ่าย เฮ้ยห้ามลงคลิปวันนี้ <laughs> ไปตลาดคลองสวนต่อครับ มาแล้วครับตลาดเก่าคลองสวน100 ปีครับผม เวบเวบ แน่ <laughs> ไอ้ถ่ายรูป อะไรคุณยายถ้านั่งกับอาแปะอาแปะต้องมานั่งข้างอาแปะ ต้องนั่งข้างอาแปะเอ้ยนั่งกลางวงเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้แม่บ้านก็กำลังหามุมถ่ายรูปกันอยู่ครับ <laughs> หามุมถ่ายรูปนี่ครับช่างกล้องช่างกล้อง เน่ท่าก็เยอะจริงนะ
เฮ้ยสวยว่ะ
คุณยายคุณยาย
รู้ตัวเองไม่ดูอ่ะ
เออ
สวย
เอาไม่พอใจครับ คุณยายไม่พอใจ ไปวันนี้คนน้อยครับคนน้อย ก็อย่างว่าครับ ผลกระทบจากโควิด เงียบ เราจะไปหาของกินอีกแล้วครับ <laughs> เราจะไปหาของกินกันอีกแล้ว
ตะลุย
ไป ร้านแรก ที่ผม คือไงอ่ะผมมาทุกครั้งผมจะกินอยู่ร้านเดียว ร้านแปะเคาะชามครับ แปะเคาะเลย
เขาทำ
แปะเคาะชาม
ถ้าไม่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกห้ามกิน
ครับ ก็เดินเข้ามาก็ทางนี้เลยครับซ้ายก่อนเลยครับไอ้ขวาขวา
นี่ใช่ไหม เสียงเนี่ยใช่ปะ
นั่นไง ใช่ เสียงป๊อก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 อ่ะ ครับผมครับ <laughs> อ๋อกี่เสียงชงกาแฟ
ได้ยินเปล่าป้าเขาบอกว่าเดินไปเหมือนก๊อกก๊อกก๊อก
<laughs> อะไรนะเข้าซอย เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลย <laughs> เล่นนิดหน่อยเอง <laughs> นิดหน่อยก็เอาอ่ะ5 บาท10 บาท <laughs> นี่ครับ เตี๋ยวเคาะชาม ร้านประจำเราครับ มาตลาดคลองสวน ครั้งที่5ผมก็มาร้านนี้ตลอดครับ ทีเด็ด
โบราณ
มา นี่ เดี๋ยวเราดูเขาเคาะชาม <laughs> ทั้งได้ยินเสียงถึงจะได้กินเนอะ <laughs> ถึงจะใช่ถึงจะใช่ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหม นี่ของแท้ต้องแบบนี้ครับ ของแท้ของแท้ คือที่ผมชอบกินร้านนี้นะ ผมนึกถึงก๋วยเตี๋ยวสมัยเด็กๆเลย คือ ต้องสับหมูสับแบบเนี้ย นึกถึงสมัยเด็กๆ <laughs> ถึงชอบอ้าวฝนลงแล้ว ถึงชอบมากินถึงชอบมากินชอบมากินมากร้านนี้อร่อยอร่อยด้วย นะ ตอนนี้เราก็ กินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยละ ไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเราไปเดินเล่นกัน ครับพาเดินชมตลาดคลองสวน100 ปีนะครับ ใช่นี่ครับเป็ดร้านนี้เลยครับ ที่เด็ด เป็ดร้านนี้ที่เด็ดเลยครับ
กินก็เอามาเถอะซื้อร้าน
<laughs>
จ้า เอาไปสักครึ่งตัวละจ้าไม่เอาชอบกินพวกนี้ อร่อย
ติดกระดูกติดกระดูก
จ้า โลจ่ายตังค์ค่ะกี่ถุงจ้า
เท่าไหร่
60 อันนี้เนาะอันนี้เครื่องใน สองถุงนะ 120จ้า
เฮ้ย มี20ป่ะ มีเปล่า ครับแล้วก็ซื้อเป็ดแล้วก็ไปเดินต่อโอ้เด่นดินเด่นดินเด่นดิน
แม่น้ำมันจะพี่เลือกเลย มาสุดๆมาเป็นๆเลย
กุ้งจ้า สุดเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วไปนู่นจังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรสมุทรปราการครับ
อุ้ยเราไปเที่ยวสองจังหวัด
สองจังหวัดครับแล้วตอนนี้เราเที่ยวสองจังหวัดนะครับ <laughs> เรามาที่นี่เราได้เที่ยวถึงสองจังหวัด ครับ <laughs> นี่ครับ
อ้าวเข้าเขตสมุทรปราการ
ตอนนี้เราก็ข้ามมาที่สมุทรปราการครับผม
ถือว่าเป็นโบราณน้ำก็ยังมีสมัยแต่ขวดคนละสูตร
อันเนี้ยเจอ
อันนี้
อันนั้น
พวกอะไรสปริงซองพวกไอ้
ปิงซอง
น่ารัก โอ้โหแป้งยุคเก่า
บ้าเขาเอาไว้เช็ด สมัยนี้เนี่ย
อ่ะเดินเข้าไปดู
นวลไงพ่อโคตรชอบเลย
ปามี่กับนางนวลอ่ะ
ที่เอา
ไม่ใช่ร้านของออดี้เอเดดี้ออดี้
ไอเนี่ย M150 ฝา M150 แรก
เออใช่สมัย
เมื่อก่อนเนี่ย
อ่า
ก่อนเนาะ ฝาเอ็มร้อยแรก
เก็บไว้ทีเป็นถุงอ่ะ
ชา
อืม
อันนี้
นม เด็ก
นมกระป๋องนมกระป๋อง
อันนี้ก็เคย
ได้ ไอกระป๋องนมทันอยู่
อันนี้มาย้อนวัยเด็กค่ะ
ย้อนวัยย้อนวัยครับ
อันนี้ก็เคยอันนี้มันเป็นไอ้นี่เป็นในตัว แก๊ปอ่ะ
บ่งบอก
ไอที่โยนแล้วพุ่งลงมาใช่ใช่
บ่งบอกถึง
นี่ใส่แก๊ป อายุอายุ
อายุเลยก็ไปทายกันเอาเองนะคะว่าเท่าไหร่แล้ว
<laughs> อายุ <laughs> นี่ครับของเล่นเด็ก เนี่ยอย่างมันเลยเนี่ยไอหัวจรวด
อุ้ย เอ้าอันนี้คือโคกเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่ไอ
ไม่เห็นมีสากด้วย
ของเล่นเด็กแบบ
อันนี้
ที่สุดยอด
อันนี้ทุกวันนี้ก็มีอยู่ อันนี้เอาไว้โม่ไอเนี้ยไอถั่วเหลืองอะใส่ไอขนม
อ๋อพวก โม่เกลือโม่นี่อ่ะ
ไส้ถั่วไงถั่วดำถั่วอะไรพวกนั้นอะ บ่งบอกถึงอายุเลย อุ้ยนั่นน่ะ เคยเจอปะ
นี่ไอ้ที่ฉีดยุงเนี่ยหัวไก่เนี่ย
เอออันนี้ก็ทัน
เนี่ย ทาน
อันนั้นก็เคยใช้นะ
เคยใช้แฟบยี่ห้อนั้นเปล่า
เป่าไอ้เป่าโปไอ้
เคยใช้ ใช้หมดเลย3 อัน
ใช่ใช่
ทันอยู่
เป่าบุญกินเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยทันไหมคะเนี่ย
ทานแม่โขงทาน
อี
อีแก่ อีว่ากี่แก่
นี่
นี่ครับเมือง
สวยเนาะ
ครับก็
สายตา
เราก็พามาเดินเที่ยวละตลาดของสวน100 ปีตลาดของสวน100 ปีครับ
ได้อะไรมั่งอ่ะ
เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้ครับเจ้าที่ผมแนะนำก็
ลูกชุบนะจ๊ะ
แม่ชุบแม่ชุบ
อะไร
แม่ชุบ
แม่ชุบ
ขอตังค์ด้วยลูกหน่อย
ลูกชุบ
อ๋อลูกชุบโอ้โหตามไม่ทันเลย ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับก็ พาไปเดินสายบุญสายบุญด้วยแล้วก็ลัดเลาะเที่ยว3ที่ครับ กับเงินกี่บาทครับ
500
ของผม500แล้วก็
500นี่แหละ
นี่ก็500 1,000 บาท เที่ยว3ที่ครับ
สองครอบครัวนะคะ1,000 บาท
สองครอบครัว 1,000 บาทสามารถเที่ยวได้3ที่ แต่จริงๆแล้วนะไปได้มากกว่านี้แต่เวลาเราน้อยครับเวลาวันนี้เราน้อย ก็ได้แค่นี้ครับก็เที่ยวกันแค่นี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยว ต้องมีทริปอีก
ต้องมีอีกต้องมี
ต้องมีครับ
มีพวก
เที่ยวแบบประหยัดครับ
เยอะแยะเลยอ่ะ
เราเที่ยวได้ครับ มีเงิน
คุยกับมันแล้วมันไม่ราคา
น้อยเราก็เที่ยวได้ครับน้ำมันเต็มถังอย่างเดียวไปโลด
อืม
ครับตายายไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้ทำคลิปมา น่าจะเกือบปีแล้วครึ่งปีแล้วครับก็อย่าลืมติดตามฝากติดตามด้วยครับ ครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆครับ ก็พาเที่ยวแบบนี้ครับ <laughs> ช่วงที่หายไปคือ งบหมด
งบหมด
<laughs> งบหมดครับเที่ยวไม่ไหวเจอโควิดเข้าไป ครับก็เลยต้องพักครับ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย